What the fuck อุ้ยเล็งปืนได้ เล็งได้อะแต่โอ้ย ยิงมัน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ ผม Broccoli Gamer วันนี้เราอยู่ในเกม Manny's สอง หรือร้านเบอร์เกอร์สยองขวัญภาคสองฮะ เป็นเรื่องราวก่อนหน้าของไบอันนะฮะ ซึ่งไบอันก็คือตัวเอกของเราในภาคแรกนะฮะ ที่ได้มาเจอกับร้านเบอร์เกอร์สยองขวัญ แล้วก็เจอกับชายคนหนึ่งนะฮะ ที่เฝ้าร้าน และสุดท้ายเรื่องจับพลัดจับผลูไปเจอกับปีศาจที่คอยกินคนนะฮะ หลอกล่อคนที่ใกล้ตายเข้าไปในร้านเบอร์เกอร์ และสุดท้ายก็หลอกกินดวงวิญญาณของคนที่เข้าไปในนั้น ซึ่งภาคสองนี้ฮะทำให้เรานั้นย้อนกลับไปก่อนเหตุการณ์ของไบอันเป็นจุดกำเนิดของปีศาจแฮมเบอร์เกอร์ ดูสิว่าภาคนี้จะนำเสนอเรื่องราวแบบไหน ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ Let's go ไป Manny's สอง ร้านเบอร์เกอร์สยองขวัญภาคสอง โอ้ ได้มาดูต้นกำเนิดของเจ้าปีศาจเบอร์เกอร์นะฮะ Bone Meal Production สร้างด้วยรักโดยโบนซอห้าเจ็ดเจ็ดอืมน่าจะเป็นฉายาของผู้พัฒนานะฮะ และนี่คือทะเลอันแสนกว้างไกล ที่ตัวเอกไบรอันภาคแรกของเรามาติดที่นี่นะฮะ และสุดท้ายก็เจอกับร้านเบอร์เกอร์สยองขวัญ อืม แต่นี่คืออะไรวิ เอ๋ เป็นภาพเหมือน ทหารเหรอ เป้าซ้อมยิงปะ แต่ผมจำได้นะไอ้ต้นไม้คู่เนี้ยเป็น เกาะเดียวกับไบอันเลยนะฮะ เอ๋น่าจะเป็นเป้าซ้อมยิงของทหารนะฮะ ดูทรงน่าจะเป็นทหารญี่ปุ่นแน่เลยครับ เพราะว่าในภาคแรกของเรานะฮะ ได้มาเจอกับทหารญี่ปุ่น นั่นไง มีมีดปลายดาบแบบนี้ จะเป็นทหารที่ไหนไม่ได้นอกจาก ทหารประเทศ ญี่ปุ่นแน่นอนนะฮะ มาตั้งรกรากกันที่นี่เลย ซ้อมยิงเป้านะฮะ เออร้อนๆแบบนี้เหมาะสำหรับการยิงเป้า ยิงไปแล้วหนึ่งนัด ไม่โดนนะฮะ เป้ายัง <laughs> สะอาดอยู่ พลทหารเป้าสะอาด นัดที่สอง เป้าก็ยังสะอาดอยู่ และมีคนกำลังมองดูอยู่ฮะ น่าจะเป็นจ่า เหมือนมีเสียงคนเดินเข้ามา เอ๊ะ นั่นมันใครกันนะ เดินเข้ามา โอ้ ดูทรงน่าจะเป็นผู้พันนะฮะ ไอ้หนุ่มพวกเนี้ย ต่อให้อาหารอเมริกากระโดดมาต่อหน้า พวกเขาก็คงยิงไม่ได้แน่นอน เป้าสะอาดแบบนี้ ฉันละละอายใจจริงๆ เนี่ยมามองหน้า น่าจะมองหน้าจ่าฮะจ่าบอกฝึกทหารไปได้เรื่อง นี่ ฟังนะ เกี่ยวกับเรื่องก่อนหน้านี้นะ โอ้ เรื่องนั้นเหรอครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เอ๊ะ เรื่องก่อนหน้านี้คือเรื่องอะไร อืม น่าสงสัยนะฮะ มีความลับ แล้วไงต่อ จะว่าไป ที่นี่มันก็สวยจริงๆ ถึงแม้จะไม่เหมือนกับเกาะญี่ปุ่นก็ตาม แต่ยังไงก็สวย แล้วไงต่อ เออ ว่าแต่หัวหน้าครับ นี่มันก็นานแล้วนะครับ ที่กัปตันทิ้งเราไว้ที่นี่ เออ เขาจะมาหรือเปล่าครับเนี่ยฮะ โอ้ เป็นทหารอีกคนนึงนะฮะเดินเข้ามา เอ๋เหมือนเสียงมัน ล้มลงปะ เป็นลมแดดเหรอ นี่ฮะล้มจริงด้วยฮะ กุมท้องแบบนี้น่าจะหิวข้าวหรือเปล่าเพราะว่าถูกทิ้งบนเกาะนะไม่มีข้าวกิน ผมผมหิวจังเลย ขอร้องแล้วครับผมผมทำงานต่อไปไม่ไหวแล้วหิวข้าวเหลือเกินท้องเราจอกจอก เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยเหรอ เอ๊ะน่าจะเป็นทหารอีกคนนึงฮะ น่าจะเป็นครูฝึกสายโหดถือไม้เรียวด้วย มานอนอู้แบบนี้ใช้ได้ที่ไหนกันฮะ เฮ้ยลุกขึ้นไอ้ทหารแกน่ะเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะโว้ย ลุกขึ้นมาได้แล้ว ทำตัวให้มันแมนๆหน่อยเฮ้ยตีน่ะไอ้ตุ๊ดเฮ้ยตีเข้าไป ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ไอ้ตุ๊ด ตีนะอย่าสำออย โอ้ จากคนนี้รุนแรงจริงๆเอ้ยเอาเถอะนะ เดี๋ยวมันก็ตายหรอกเฮ้ยตีอยู่นั่นแหละ บางที กัปตัน อาจจะทิ้งเราไว้ที่นี่จนตายก็ได้ เอ๊ะฉากโหลด มา <laughs> อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ หาเครื่อง generator นะฮะแล้วก็หาน้ำมันโอเคเราต้องเอาน้ำมันไปเปิดเครื่อง generator นี่คือภาคสองนะฮะน่าจะอยู่บนเกาะเดียวกันอุ้ยแล้วนี่ ยังตีเพื่อนเราไม่เลิกเลยหรอ หยุดตีได้แล้วจ้าใจเย็นลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ไอ้ลูกกะตี ใจเย็นหัวหน้าหยุดได้แล้วเพื่อนเจ็บ ปะโถฉันหิวเหลือเกิน ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ตีไม่เลิก แล้วผมเดินไปดูเพื่อนยิงปืนได้ปะ ไม่เดินไปได้ฮะ เอ๋ ทุกคนมีชื่อหมดเลยนะฮะ ฉันพยายามที่จะควบคุมน้ำหนักแล้วก็ยิงไปที่เป้านั่นโอ้ ฉันไม่สามารถเล็งยิงมันได้เลยขนาดมันอยู่ใกล้ฉันแค่นี้ โอเคครับมีแต่คนซ้อมยิง เราต้องหาเครื่อง น้ำมันนะฮะแล้วก็ไปปั่นเครื่อง generator โอเค อืมเครื่อง generator มันอยู่ตรงไหน เอ อันนี้คือน่าจะเป็นกัปตัน โยชิดะนะฮะกำลังดูแผนที่ทะเลอยู่และนี่คืออะไรอ่ะซีดีเหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วขนาดนี้คืออะไร ที่นอนของผู้พันแน่เลยฮะ อืม และนี่ก็จะเป็นหน่วยข่าวกรองฮะ สำรวจวิทยุอยู่ โอเค อ่านี่ไงเครื่อง generator โอ้ยฉันต้องการน้ำมันเพื่อเติมเครื่อง generator โอเคแล้วน้ำมันนู่นฮะน้ำมันใช่เลย เอแล้วนี่คืออะไร กระสุนปืนใหญ่ <laughs> นี่มันกระสุนปืนใหญ่ภาคอะไรที่เรายิงใส่ไอ้ตัวพวกนั้นใช่ไหมไอ้ปีศาจแฮมเบอร์เกอร์นะฮะ โอเคนี่ฮะ ได้ถังน้ำมันมาแล้วแล้วก็เติม เรียบร้อย ต้องไปเติมใส่เครื่องนู้นได้ด้วยใช่ไหม โอเคฮะเติมใส่หลายเครื่อง อ้าว เติมเครื่องเดียวหมดเลยเหรอ อุ้ย นี่ไงอยู่ใกล้ๆโหตากระบอด โอเค แสดงว่าต้องใช้หลายถังนะฮะ แล้วอยู่ไหนอีกวะเนี่ย เอ๊ะ ตรงนี้มีไหมอืม หรือว่าไปหยิบในเต็นท์ได้เลย นี่ฮะ เต็มไปหมด ขอหน่อยแล้วกันนะ หยิบได้ปะ <laughs> ไม่ได้หรอ โอ้โห โถ่เอ้ย อ่า นี่ไง โอ้โห มาซ่อนไว้ตรงนี้ โอ้โถเอ้ย ซ่อนอย่างไกล แล้วนี่มันคืออะไรวะเนี่ย วัด กระดูก อ๋อ น่าจะเป็น <laughs> เขาเรียกว่าไอ้นี่นะฮะ เอ่อ ไว้จุดแคมป์ไฟแน่เลยตรงนี้ อืม โอเคปะ เอาน้ำมันไปหยอดฮะ เรียบร้อย อ่า ตัดฉาก น่าจะเป็นตอนกลางคืนแล้วนะฮะ ตอนนี้ นี่ฮะ ฟ้ามืดแล้ว ฟ้ามืดอย่างนี้ ไอ้ร้านแฮมเบอร์เกอร์มันต้องโผล่มาแน่ๆฮะท่านผู้ชม นี่ฮะ ทหารนอนหมดพักผ่อนนะฮะ เออ น่าจะหิวข้าวมากๆเลยอะ เพราะว่ามันแบบ เออ โดนทิ้งไว้ที่เกาะแห่งนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าเสบียงหมดหรือยัง เอ๊ะ ตัวละครเรามองไปที่ทหารนายหนึ่งที่ยืนอยู่นะฮะ เอ๊ะ ใครกันมายืนตรงนี้ ผมว่าต้องเป็นไอ้เวโดะแน่เลย หรือเวดะผมจำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> ไอ้คนที่มันโดนตีอ่ะ ผมว่าใช่แน่ๆ เพราะว่าไอ้คนนั้นมันหิวอ่ะ เวลาที่ตัวละครเราใกล้ตายหรือหิวนะฮะ จะเห็นร้านแฮมเบอร์เกอร์สยองขวัญนั้นโผล่มาตรงหน้า นายมองอะไรของนายนะเฮ้ย มันมีวิวหรือไง เหม่อหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าละเมอฮะ เอามือสะกิดหน่อยได้ไหมเนี่ย เงียบเลยนะฮะ มองอะไรของมัน ทำตัวเม่อเม่อนี่เวโดะ แกเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยเหรอ เห็นเหม่อมาตั้งนานแล้วอ่ะ ก็นาย นายเห็นนั่นไหมอ่ะ เห็นอะไรวะ มองอะไรของมึง ไม่เห็นจะมีอะไรนอกจากกองไฟ แล้วก็ปืนใหญ่ บรรยากาศดูอึมครึมนะฮะ <laughs> รู้สึกแปลกๆ ฉันไม่เห็นอะไรข้างนอกนั่นเลยอะเพื่อน เห็นแต่ปืนใหญ่ แล้วก็ท้องทะเล แกไม่เห็นมันจริงๆอย่างนั้นเหรอ อืม ว่าว่าแต่แกเนี่ย เห็นอะไรวะ นั่นไง มันอยู่ตรงหน้านั่นไง อะไรวะ กองไฟเหรอ เฮ้ อะไรของมึง มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ กุมหัว ฉันเห็นมันจริงๆนะเพื่อน ฉันเห็นมันอ่ะ <laughs> เวโดเพื่อน ฉฉันกำลังเสียสติอย่างนั้นเหรอเนี่ย ไม่นะเพื่อน อย่าเป็นอย่างนั้นเลยอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนสิ ฉันคิดว่านายน่าจะหิวเกินไป เอออยู่ที่นี่นะเดี๋ยวฉันไปหาอะไรให้นายกินเองเพื่อนนะอย่าเพิ่งเป็นบ้าล่ะ โอเคฮะฉากโหลด ผมว่าเพื่อนเราเวโดน่าจะเห็นร้านแฮมเบอร์เกอร์แล้วฮะเพราะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คนเราหิวแล้วก็ใกล้ตายนะฮะ จะเห็นร้านแฮมเบอร์เกอร์แต่ว่าตัวละครเราน่าจะยังไม่หิวนะฮะก็เลยยังไม่เห็น โอเคเอาอาหารให้กินนะฮะ ตรงนี้มีแต่ซากปลา แล้วก็มะพร้าว โอเค ผมว่าเราต้องหยิบมะพร้าวหรือเปล่า นี่ไงมะพร้าวเอาให้เพื่อนกิน ไม่ได้หรอ ตรงนี้มีแต่น้ำมันกับกระสุนปืนใหญ่นะฮะ ไม่น่าได้ อืมแล้วนี่คือใคร เอ๋ใครอะ นี่มันจ่าที่เอ่อตีอุเอโนะนี่หว่าเฮ้ยกัปตันฟูสพาย นี่ไงที่เราต้องต้องการ เฮ้ย โชคิกาวะ แกมาทำอะไรที่นี่ฮะแกรีบไปนอนเลยไม่งั้นฉันจะรายงานหัวหน้าเอ๋ เราต้อง disguise guard นะฮะก็คือเราต้อง สร้างจุดสนใจให้เอ่อหัวหน้าสุดโหดคนนี้ไปที่อื่นนะฮะ โอเคแล้วทำไงดีอะ อืม เครื่อง generator อ๋อเครื่อง generator ปิดแล้วอุ้ยอ๋อปิดเครื่อง generator เหรอเพิ่งรู้ แล้วจ่าก็ไป <laughs> เออเออผมผมไม่ได้ทำนะครับมันดับเองอ่ะคุณถูกจับ what the fuck เอ้า อยู่ใกล้ไม่ได้ด้วยปะโถโดนจับเฉย <laughs> what the hell เอ้า bad ending โอเคเอาใหม่ <laughs> เอาจริงปะ ทำต่อหน้าขนาดนี้ไงก็โดนจับปะวะแม่งโอเคไม่เป็นไร นี่ฮะปิดใหม่นี่เดินห่างๆหน่อยเดี๋ยวโดนจับไอ้เวรโดนจับด้วย อ่าขอขโมยของหน่อยนะครับเรียบร้อยได้มาแล้วปลากระป๋องหนึ่งที่ได้มาแล้วอุยโนะปลากระป๋องที่นายต้องการยังไงล่ะอ้าว พาเฟดไปเฉย นี่กุมหัว นี่เพื่อนวิโดฉันเอาหาให้นายแล้วเพื่อน อ้าวทำไมไม่กินล่ะฮะ ปวดหัวหรือไงอะพาราสักเม็ดไหม อุยโนะ เฮ้ยแกน่ะไปนอนได้ละเพื่อนถ้าไม่กินก็นอนเถอะเก็บแรงไว้นะไม่งั้นจ่าจะมาตีแกอีกล่ะ ไม่แกเอาไปเลยโอ้ย ทำไมต้องผลักกันด้วยเนี่ยไอ้เวรเอ้ยอุตส่าห์เอาอาหารมาให้มาผลักกันอย่างนี้ได้ยังไงเฮ้ยวัด ทำไมสีหน้าดูแปลกๆอุเอโนะมันเปลี่ยนไปอย่างนั้นเหรอเนี่ย ขอโทษนะอุชิกาวะ ฉันน่ะ ฉันน่ะ ฉันจะต้องไปแล้ว เวโนะเดี๋ยวไปไหนวะเฮ้ยทะเลตั้งกว้างมึงจะว่ายน้ำไปไหนเพื่อน วิ่งไปแล้วฮะ เฮ้ยมึงจะว่ายน้ำข้ามเกาะ <laughs> ผมว่าไม่น่าใช่นะฮะน่าจะเข้าไปในร้านแฮมเบอร์เกอร์ เอ๊ะ อุเอโนะเดี๋ยวเพื่อน จุดจุดจุด แล้วไง ออชิกาวะ เพื่อนรัก เอ๋ ที่เนี่ย มันสวยมากๆร้านแฮมเบอร์เกอร์สินะ ที่นี่นะ เหมือนอยู่บ้านเลย ลาก่อน อาชิกาวะ เอ๋ เอ้า แล้วหายไปเลย What the hell นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยเหรอเวยโนะ มึงเล่นมายากลอย่างนั้นเหรอ What เออถึงก็อึ้งไปเลยนะฮะกระป๋องลวก เอ้ามันหายไปได้ยังไงวะเนี่ย What the hell นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ชิบหายแล้วร้านแฮมเบอร์เกอร์ มันมาเลยฮะแต่ตัวละครเรายังไม่รู้ โอ้ my god ผมว่าเหยื่อรายต่อไปน่าจะเป็นเราแน่นอนฮะ แต่ภาพก็ดับไป สงสัยจะเป็นลม เมนี่ จุดจุดจุด ภาคสองเบอร์เกอร์สยองขวัญสอง อืม ในเรื่องก็น่าสนใจนะฮะแบบว่าผมอยากรู้ว่าร้านแฮมเบอร์เกอร์ที่ เอ่ออุเอโดะเห็นน่ะจะเหมือนกับภาคแรกไหมหรือมันจะย้อนยุคแบบเป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์สมัยก่อนหรือ หรือจะยังไงผมอยากรู้มากเลย เอ๊ะ เช้าแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยแสบตาชะมัด อ้าว ถูกจับได้นะว่าขโมยของโอ้ไม่ <laughs> เรามารับเคราะห์แทนอุเอโดะ นี่ครับหัวหน้ามันขโมยอาหารท่าน ไม่น่าเลยเพื่อนตูเฮ้ยสมน้ำหน้า เฮ้อเฮ้อขโมยของดีนัก เฮ้ยอย่างนี้ต้องโดนสั่งสอนซะแล้ว <laughs> กล้ามากนะที่มาขโมย แม่งมองเจือน ทำไมที่นี่ทุกคนมันขึมหมดเลยวะเนี่ย แม่งเลยผมอยากเห็นหน้าตัวละครชัดๆอะ กล้ามากนะที่ขโมยของหัวหน้าต้องโดนตี <laughs> ทำไมเสียงมันโดนตีตูดเลยวะแม่ง แล้วไงต่อ loading ตุกตุก หัวใจเต้นเอ๊ะ นี่ฉัน สลบไปอย่างนั้นเหรอเนี่ย และนี่มันที่ไหนกันน่าจะในเต็นท์ โอ้ ตัวละครเราน่าจะหิวหรือเปล่า น่าจะหิวนะฮะแล้วก็เสียสติ น่าจะโดนให้แบบว่าอดอาหารปะแบบ เพราะว่าขโมยอาหารของหัวหน้านะฮะ ก็เลยจำเป็นต้องเอ่อโดนทำโทษอดอาหารอะไรงี้ เออ อย่างน้อยก็มีหมวกคู่ใจ อืม ลุกขึ้นมา แล้วไงต่อ วัด อ้าว เขาจะถีบให้เราทำอะไรอะ หาคำใบ้ เกี่ยวกับอุเอโนะนะฮะเพราะว่าอุเอโนะหายตัวไปต้องหาคำใบ้อุ๊ย เสียงอะไรอะ What What the fuck นี่หรือเปล่าที่อุเอโนะเห็นมันคืออะไรอะ เฮ้ยผมจำได้ไม่เหมือนภาคแรกเลยอะ Unholy Seal เอ๊ะ เราต้องตามหา Unholy Seal ทั้งหมดนะฮะ น่าจะเปิดประตูมิติ อัญเชิญไอ้ปีศาจแฮมเบอร์เกอร์แน่เลยอะโอเคเราต้องตามหาทั้งหมดนะ ผมไม่รู้ว่ามีกี่อัน แต่ตรงนี้มีรอยอยู่ โอเค สองอันแล้ว อืม อันที่สามตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้น อ่า อันที่สาม อันที่สี่ โอ้ อยู่นู่น อยู่นู่น ตรงป้ายซ้อมยิงนะฮะ โอ้ แต่ผมชอบ <laughs> ไอ้ต้น เอ่อ ต้นมะพร้าวตรงนี้มากเลย มันเป็นรูปหัวใจนะฮะ น่ารักมาก แต่ว่า อุ๊ย What the hell มัน นั่นมันร้านอะไรอะ ร้านแฮมเบอร์เกอร์ของประเทศญี่ปุ่นอย่างนั้นเหรอ What What the fuck ไปหยิบ weapon ของคุณมา <laughs> นี่ปะปืนมาแล้ว มีปืนก็อุ่นใจ เข้าไปสำรวจร้าน Noodle Restaurant เอ้าไม่ใช่ร้านแฮมเบอร์เกอร์ฮะ แต่เป็นร้านบะหมี่ฮะ โอ้โห ผมอยากรู้ผมกดยิงได้ไหม กดยิงไม่ได้นะฮะ กลายเป็นร้านบะหมี่เฉย มีอะไรบ้างวะเนี่ย น่าจะเป็นพวกบะหมี่ของประเทศญี่ปุ่นนะ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร แต่ตรงนี้มีกระดาษอะไรรู้เต็มไปหมดเลย น่าจะเป็นบิลหรือเปล่า โอเค เข้ามาในร้าน What the fuck นี่มันร้านบะหมี่สมัยก่อนนี่นะ มีประตูอยู่ด้วย เปิดได้ไหม ประตูนี้ล็อกนะฮะ โอเค เปิดประตูนี้ ประตูนี้ไม่มีอะไรนะ เราทะลุเข้ามา อืม งั้นเข้าไปในร้านได้ปะ เข้าไปในร้านตรงนี้ นี่น่าจะเป็นที่ที่เขาไว้ทำราเมงนะฮะ อืม นี่คือป้ายอะไร อ่านไม่ออกฮะ ใครอ่านญี่ปุ่นออกบอกบอกผมด้วย <laughs> ผมไม่รู้มันมันมันอ่านว่าอะไรนะฮะ โอเค เปิดประตูเข้าไป มียันอยู่ด้วย อุ้ย เชี่ย ตกใจหมดไอ้เว้ย เฮ้ย มองมาด้วย โอ้โห นึกว่าตุ๊กตา อะไรอ่ะ เฮ้มียันล้อมรอบ ผีหรือคนครับ ฮัลโหล คุณเป็นใครครับเนี่ย เอ๋ทำไมบนหัวมันมีรอยแดงๆด้วย เหมือน Unholy Seal เลยแต่เป็นสีแดง น่าจะกำลังเขียนยันอยู่ฮะตรงนี้ แล้วกดคุยไม่ได้นะฮะ อุ๊ย มี open ด้วยคืออะไรอะเมื่อกี้ open อ๋อ ประตูข้างหลังมาทะลุ อืม มองไปข้างนอก ไม่มีอะไรนะฮะ ไม่ขนลุกวะ ขนลุกเฉย อะไรวะเนี่ย What the fuck แล้วไง ออกนอกร้านได้ไหม ผมอยากรู้ ออกไม่ได้ แล้วมีเสียงเปิดประตู What มีเสียงเปิดประตูตรงนั้นที่มันล็อกเหรอ What the fuck อุ้ยเล็งปืนได้ เล็งได้ฮะแต่โอ้ย ยิงมัน ยิงมัน จบ demo What เมื่อกี้ผมยิงไม่โดนหรอ ไม่รู้ว่า bad end หรือว่า good end นะ แต่แบบเหมือนมีคน <laughs> เอามีดวิ่งไล่แทงเราเมื่อกี้นะ น่าจะเป็นอูเอโดะหรือเปล่า โอ้โหฮะ อันนี้คือจบ demo ไปแล้ว มันน่าจะมีต่ออีกหน่อยนะ ผมคาใจมากเลยอะ โอเคฮะ แต่นี่คือทั้งหมดของ Manny's สอง ร้านเบอร์เกอร์สยองขวัญภาคสองฮะ ก็น่าติดตามมาก แต่ว่าตัวเกมมันดูช้าไปหน่อยนะ แล้วก็มันดูแบบ เขาเรียกว่าไงดี ไม่ มันไม่มีกิมมิคของแบบความแบบว่า เขาเรียกว่าไงดีอะ ความสืบสวนสอบสวนอะ ความน่าสงสัยนะ มันไม่เหมือนภาคแรก ภาคแรกมันจะดูอึดอัด ผสมกับมุกตลกที่แบบว่าเราเข้าใจได้นะ แต่นี่คือมันไม่ค่อยมีมุกตลกเท่าไหร่นะ ทำให้เราแบบอาจจะไม่ค่อย enjoy มาก แต่ก็น่าสนใจอยู่ดีฮะ โอเคฮะ Broccoli Gamer ขอตัวไปก่อน ไปแล้ว สวัสดีครับ